สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนนะครับหมอนัทโภชนาการนะครับหรือว่ากินอยู่ดีโดยหมอนัททาง Facebook นะครับใครมีคำถามก็ สามารถที่จะถามหมอนัทในทาง Facebook ได้นะครับหรือว่าใครที่ชอบที่จะรับฟังนะครับเป็นคลิปเสียงพอดแคสต์นี้นะครับฟังก่อนมาทำงานหรือว่าตอนเย็นนะครับก็กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปเหล่านี้นะครับ วันนี้นะครับคุณหมออยากจะพูดถึงเรื่องของ ความดันโลหิตสูงที่เป็นความดันลวงนะครับในภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกคำว่า white coat hypertension นะครับแล้วก็จะมีคำหนึ่งที่เราเรียกว่า mask hypertension คือความดันหลอกนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็จะตอบคำถาม เพิ่มเติมก็คือควรจะทานยาหรือไม่ก่อนที่จะมาพบแพทย์มาเจาะเลือดนะครับคำถามที่3เราจะพูดถึงความดันดีเนี่ยหยุดยาได้หรือไม่นะครับแล้วก็วิธีการดูแลความดันโดยที่อาจจะลดละเลิกการใช้ยาเนี่ยได้หรือไม่หรือจนสุดท้ายแล้วคุณไม่ใช้ยาได้เลยหรือเปล่านะครับมาลองติดตามกับคลิปนี้นะครับ คือข้อแรกก่อนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยความดันโลหิตเนี่ยมันจะมีตัวค่าบนกับตัวค่าล่างทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับค่าบนเนี่ยเขาเรียก systolic ค่าล่างเขาเรียก diastolic ภาษา ไทยเนี่ยไม่มีนะครับค่าบนเนี่ยเป็นตัวลักษณะของการที่เลือด ออกไปจากตัวหัวใจแต่ว่าค่าล่างเป็นลักษณะของเลือดที่กลับมาสู่หัวใจนะครับ ค่าปกติจริงๆต้องบอกงี้นะครับว่าค่าความดันปกติอยู่ที่120/80นะครับอันนี้คือ normal นะครับค่าปกติของความดันแต่ว่าหลายๆคนเวลาไปตรวจเนี่ยเขามักจะใช้เกณฑ์ที่140กับ90นะครับ เหตุผลตรงนั้นเพราะว่าถ้าแค่ลำพัง140 90ก็ คนไข้ก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจากข้อมูลปัจจุบันในปี 2020 นี้นะครับในปี 2563 นี้เนี่ย ความดันที่ปกติจริงๆที่จะลดโอกาสเสี่ยงในการตายเร็ว หัวใจตีบนะครับเส้นเลือดในสมองแตกหรือโรคไตต่างๆโรค สัมพันธ์กับโรคเบาหวานด้วยก็จะอยู่ที่ความดันที่120กับ80นะครับทีนี้ประเด็นวันนี้ที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือความดันที่เราเรียกว่า white coat นะครับ white coat เนี่ยเราใช้ภาษาไทยก็คือว่าความดันเวลาที่ไปโรงพยาบาลมักจะเจอ คุณหมอใส่เสื้อกาวสีขาวคุณพยาบาลชุดขาวแล้วในสมัยเดิมเนี่ยเราเชื่อว่าการที่คนไข้ต้องอดหลับอดนอนแล้วมาเจอคุณหมอเนี่ยอาจจะเกิดความตื่นตระหนกตกใจทำให้ความดันเนี่ยสูง กว่าความดันที่บ้านนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราวัดจากเกณฑ์ที่บอกว่า มันเริ่มสูงแล้วนะคือ 140 90 นะครับ ความดันที่บ้านเนี่ยโดยทั่วไปแล้วถ้าจะวัดที่บ้านก็ไม่ควรที่จะเกิน 135 85 ก็คือเรียกว่าต่ำกว่าที่โรงพยาบาลได้ประมาณ 5 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นะฮะ <coughs> ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายๆคนชอบอ้างว่าก็วันนี้มาพบหมอความดันก็เลยสูงกว่าความดันที่บ้านนะครับมันมีมุมมองอยู่2ประเด็น นะครับ ความดันเนี่ยเป็นโรคที่ เราเรียกว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีอาการเลยก็ว่าได้และความดันเนี่ยเป็นโรคซึ่ง ประมาณถ้าคุณอายุเกิน 50-60 ปีเป็นต้นไปนี่คุณต้องเป็นความดันโลหิตสูงอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเส้นเลือดคุณมันก็จะแข็งขึ้นไปตามอายุเหมือนท่อน้ำประปาในบ้านเนี่ยที่เป็นท่อ PVC แล้วก็พอโดนแดดโดนฝนไปเรื่อยๆมันก็เกิดการกรอบถูกไหมครับ นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้ประเด็นของตัว ไวท์โค้ดที่เราจะบอกก็คือว่า เมื่อมันไม่มีอาการคนไข้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไข้ที่อาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองมากนักหรือว่าละเลยหรือคิดว่าไม่เป็นอะไรมั้งหรือว่าบางคนบอกอะไรเป็นไปตามโชคชะตาอะไรอย่างนี้นะครับ คือเขามักจะไม่ดูแลตัวเองไม่ได้วัดความดันโลหิตที่บ้านไม่ได้ไปวัดที่คลินิกหรือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะคิดว่าระบบหลักประกันไม่ว่าจะประกันสังคม30 บาทรักษาทุกโรคเบิกจ่ายได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลผมย้ำนะครับว่า เรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นหน้าที่ของคนทุกคน นะครับแต่ที่เกิดโรคต่างๆร้ายต่างๆมากมายเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยก็ละเลยในเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน ได้พยายามหันกลับมามองว่า ความดัน น้ำหนักตัวทั้งหมดนะครับสูบบุหรี่ การดื่มเหล้าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ คนแต่ละคนเนี่ยพึงกระทำและดูแลตัวเองอย่ายกมาให้เป็นหน้าที่ของแพทย์เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นเราก็จะรักษาโรคเหล่านี้ไม่หวัดไม่ไหวนะครับ ประเด็นในเรื่องของการวัดความดันก็คือว่าผม สนับสนุนให้ทุกคนนะครับวัดความดันได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับส่วนจะวัดที่คลินิกหรือวัดตรงไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณสะดวกเลยนะครับประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ครับว่าการศึกษาในปี2ปีที่ผ่านมาเราพบว่าเวลาที่คุณมาโรงพยาบาลแล้ว พบว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะมีอยู่2มุมก็คือ เป็นความดันโลหิตสูงนะครับถ้ามาตรวจกันเขาพบว่าถ้าติดต่อกัน 1-3 ครั้งไปแล้ว แล้วก็พบว่าสูงแต่ที่บ้าน ความดันโลหิตไม่ได้สูงเกินเกณฑ์นะครับ ลักษณะนี้เราพบว่ามีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดเนี่ยเป็น 2-3 เท่าของคนปกติ แล้วมีแนวโน้มที่บั้นปลายชีวิตคุณเป็นความดันโลหิตสูงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการมาโรงพยาบาลอดหลับอดนอนเดินทางมาแล้วความดันต้องสูงเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นแบบนั้นเสมอไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าคุณหมอท่านนั้นหรือทีมงานท่านนั้นบอกว่าก็เป็นเพราะว่ามาโรงพยาบาลความดันก็เลยสูงแต่ที่บ้านปกติ คุณหมอก็อาจจะละเลยไม่ใช้ยา หรือคนไข้ก็บอกว่าไม่อยากทานยา คนเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ โรคหัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะผนังหัวใจทางด้าน ขวาหรือทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่โตมากขึ้นจากความดัน ที่มากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีของคนที่คุณหมอบอกว่าต้องใช้ยา ก็ จะเกิดปัญหาว่าถ้าเกิดว่าสูงเป็นบางครั้งบางคราวที่สถานบริการที่คลินิก เวลากินยาไปแล้วความดันก็อาจจะมีโอกาสที่จะต่ำแล้วเกิดปัญหาหน้ามืดวูบเวียนไปได้นะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่ เราพูดถึง mask ที่แปลว่าหน้ากากนะครับ คือ หมายความว่ามาวัดทีไรที่หน่วยบริการที่ออฟฟิศที่คลินิกเนี่ย ความดันที่คลินิกก็ต่ำอยู่ตลอดเลยนะครับ ซึ่งความดันที่ คลินิกเนี่ย สมมุติว่าความดันมาวัดแต่ละครั้งก็ต่ำกว่า 140 90 แต่ว่าพอไปอยู่ที่บ้านแล้วความดัน บางครั้ง เกิน ไปแล้ว เช่นเกิน 135 85 หรือบางคนเย็นๆ 150 90 นะครับ ฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่า mass hypertension คือมันทำให้วงการแพทย์เกิดความละเลยในการที่จะดูแลตัวเอง หรือแม้กระทั่งคนไข้ส่วนใหญ่ทั้งประเทศไทยเนี่ยไม่เคยวัดความดันที่บ้าน ส่วนใหญ่ต้องบอกเป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็จะยึดการตรวจรักษาของแพทย์เป็นหลัก กลับบ้านก็ ตัวใครตัวมัน แล้วก็คิดว่าทุกอย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งความดันที่เป็น ความดันที่สูงที่คลินิก แล้วก็ความดันที่ต่ำที่คลินิกเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาด้วยการที่คุณติดตามความดันโลหิต ของคุณที่บ้านนะครับ ทีนี้ข้อที่2ก็คือว่า หลายๆ ครั้งเนี่ย เกิดปัญหาอย่างเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่หน่วยของผมเนี่ยนะฮะเราก็พบว่า จริงๆพอเรามารวบรวมข้อมูลเนี่ยเราเริ่มพบว่าการที่ความดันโลหิตสูงหรือไม่สูงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าเกือบทุกครั้งที่คนไข้มาที่หน่วยบริการที่โรงพยาบาลเนี่ย คนไข้มักจะคิดอยู่เสมอว่าหมออาจจะเจาะเลือด และเมื่อคิดอยู่เสมอว่าจะเจาะเลือดคนไข้เนี่ยจะมีพฤติกรรมเหมือนกันหมดก็คืองดทุกอย่าง ทางปากนะไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลยทั้งนั้นนะครับรวมทั้งไม่รับประทานยานะครับ เพราะกลัวว่าผลเลือดจะผิดเพี้ยน อย่างรุนแรงจนทำให้การวินิจฉัยโรคนี่เป็นกับตาลปัตรเป็นคนละเรื่องนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาคุณพยาบาลแนะนำงดน้ำงดอาหาร ท่านส่วนใหญ่ไม่เคยพูดเลยว่าต้องงดการรับประทานยานะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาคุยกันนะครับว่าควรทานยาหรือไม่ก่อนที่จะมาคลินิกนะครับ ทีนี้ประเด็นของยาความดันเนี่ยจะต่างกับ ประเด็นอื่นๆนะครับ ยาความดันเนี่ยมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดส่วนปลาย การขยายตัวหดตัวของเส้นเลือดแดงเป็นหลักหรือบางทีเป็นเส้นเลือดดำการขยายตัวของเส้นเลือดดำในร่างกาย นะครับ แต่การที่เขาให้คุณงดน้ำงดอาหารเนี่ยเพราะว่าผลเลือดในบางตัวเช่น ระดับน้ำตาลในเลือดมันแปรผันตาม ปริมาณแคลอรี่ที่คุณรับประทาน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทานอาหารเนี่ยไอตัว ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันเราก็ใช้วิธีการตรวจระดับน้ำตาลด้วยระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมซึ่งไม่ได้แปรผันตามอาหารที่คุณทานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาตรวจที่คลินิกเนี่ยในบางครั้งเนี่ย เขาบอกว่าตรวจน้ำตาลสะสมพวกนี้อดอาหารหรือไม่อดอาหารได้ค่าที่เท่ากันนะครับ แต่ว่าอันปัจจัยอื่นๆก็มีอย่างเช่นเราตรวจฮอร์โมนคอร์ติซอลเราตรวจฮอร์โมนหลายๆตัวที่มันต้องแปรผันตาม ช่วงระยะเวลาและการทานอาหารนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือว่าเกิน95% สิ่งที่เราตรวจเนี่ยไม่ได้แปรผันตาม อาหารที่คุณทานในช่วงเช้านะครับ แต่ว่าประเด็นในเรื่องของยาก็ต่างกันเพราะว่าจริงๆแล้วยาไม่ได้ส่งผลต่อ ไอสิ่งที่เรากำลังตรวจอยู่อย่างแน่นอนโดยเฉพาะยาในเรื่องของความดันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกงี้ครับว่าคนไข้ส่วนมากเวลามาโรงพยาบาลก็จะตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเราแนะนำเลยนะครับว่ายาส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นยาความดันโลหิตคุณควรจะทานตั้งแต่คุณตื่นนอนเลยวางอยู่ข้างเตียงเลยก็ยังได้ ทำไมเป็นแบบนั้นครับ ยาเนี่ย โดยปกติเราแนะนำให้ทานหลังอาหารเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลืมมันเป็นเหตุผล ทางด้านการลืมหรือไม่ลืมมากกว่านะครับไม่ใช่เหตุผลว่ายามันจะกัดกระเพาะนะครับ สาเหตุที่ยาบางตัวเราให้กินหลังอาหารเพราะว่ากัดกระเพาะอย่างเช่นยาคลายกล้ามเนื้อยาลดอาการอักเสบแบบไม่ใช่สเตียรอยด์หรือแม้กระทั่งยาสเตียรอยด์หรือแอสไพรินก็ตามนะครับแต่ในส่วนของยาความดันโลหิตยาควบคุมความดันโลหิตนี้เนี่ยเราให้กินหลังอาหารเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็คุณทานอาหารมื้อแรก 9 โมงเนี่ยนะฮะคุณ ปล่อยช่วงเวลาอันมีค่าของคุณในการควบคุมความดันไว้ตั้งหลายชั่วโมง นะฮะ ก่อนที่คุณจะเริ่มยาอันนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณ เสียโอกาสในการที่จะใช้ยาเพื่อจะควบคุมความดันโลหิตนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตอบสั้นๆนะครับว่าความดันโลหิตเนี่ยคุณ สามารถเริ่มรับประทานยาตั้งแต่ช่วงเช้าได้มันเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับว่าเวลาคนไข้มาที่หน่วยบริการเนี่ยมาเจาะเลือด แล้วถึงรับประทานยากว่ายาจะออกฤทธิ์ใช้เวลาหลายนาทีเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมง นะครับคนไข้จำนวนมากก็มาวัดความดันก่อนทานยาหรือว่าทานยาได้แป๊บเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดความดันโลหิตสูง แล้วคุณหมอคุณพยาบาลคิดว่าคนไข้ควบคุมความดันไม่ได้ไม่กินยาไม่ดูแลตัวเอง ก็ทำให้คุณหมอเนี่ยปรับเพิ่มยาอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยอันนี้เราก็มีการพูดคุยในหน่วยบริการว่า จริงๆการแก้ปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุตั้งแต่ต้นในเรื่องของกระบวนการว่าทำความเข้าใจกับ ผู้รับบริการหรือคนไข้ว่าจริงๆแล้วยาความดันเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้ นะครับคำถามข้อที่3ก็คือว่าความดันดีแล้วหยุดยาได้หรือไม่โรคความดันเบาหวาน โรคไขมันในเลือดนะครับแตกต่างจาก โรคไข้หวัด โรคไข้หวัดเนี่ยจะเป็นโรคซึ่งบางทีหายได้เอง พอทานยาฆ่าเชื้อแล้วโรคดีขึ้นก็หยุดยานะครับ แต่ความดันเบาหวานไขมันเนี่ย มันเกิดจากกระบวนการ2ส่วน นะครับก็คือเวลาคุณรักษาด้วยการใช้ยา ในบางคนคุณก็กลับไปดูแลตัวเองมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการที่ความดันระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าไขมันในเลือดลดลงเนี่ย เป็นผลประกอบการที่ คนไข้เองได้ปรับตัวด้วยในเรื่องของการทานหรือการลดน้ำหนักอะไรก็ตาม และเป็นเรื่องของยา นะครับ การที่จะตอบคำถามว่าความดันดีหยุดยาได้ไหมเนี่ยก็ต้องตอบว่า ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากรับประทานยาไปแล้วเนี่ยคนไข้ คิดว่าตัวเองได้ปรับตัว เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนใหม่ในการที่จะควบคุมอาหาร ได้มากน้อยแค่ไหน นะฮะคนไข้แต่ละคนจะต้องเขาเรียกว่าให้คะแนนตัวเองว่า ผลของโรคที่ดีขึ้น เกิดจากอะไรนะครับคนไข้จะต้องเขาเรียกอะไรฮะวิเคราะห์ตนเองเวลาผมทำแผนธุรกิจเนี่ยทางผู้ประกอบการก็ทางคนสอนก็จะบอกว่า ให้คุณลองวิเคราะห์ตนเองสิครับไม่เข้าข้างตัวเองแต่เอาความรู้สึกจริงๆว่าตกลงแล้ว การที่สิ่งที่ดีขึ้นในผลประกอบการหรือในกรณีนี้คือความดันระดับน้ำตาลหรือว่าไขมันในเลือดเนี่ยเกิดจากตัวคุณเองหรือเกิดจากการใช้ยา นะครับเพราะว่าอันนี้สำคัญยังไงครับถ้าเกิด สุดท้ายแล้วคุณก็บอกว่าผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนักก็แปลว่า โรคที่ดีขึ้น นะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้ยา ซึ่งถ้าคำตอบว่าส่วนใหญ่เกิดจากการใช้ยานั่นก็แปลว่า เมื่อคุณหยุดยาแล้วนะครับ มันเป็นผลจากยาเมื่อหยุดยาแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความดัน ระดับน้ำตาลในเลือดหรือไขมันในเลือดมันก็ต้องกลับมาอยู่ในจุดเดิมของมันจะช้าจะเร็วนั่นคืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยในโลกยุคปัจจุบันที่ คนส่วนใหญ่ทำงานและไม่มีเวลาดูแลตัวเองเพราะว่าต้องปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำหรือบางคนมีรายได้เยอะก็ ไม่อยากจะออกกำลังกายหรือไม่สะดวกที่จะควบคุมอาหารเพราะว่า เพื่อนฝูงเยอะเหลือเกินนะครับต้องกินหรือว่าต้องตะเวนไปตามร้านอาหารที่ดีต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกว่า once ที่คนไข้เริ่มใช้ยาแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะต้องใช้ยาไประยะยาวหรือเรียกว่าตลอดชีวิตก็ว่าได้ซึ่ง จริงๆแล้วการใช้ยาตลอดชีวิตก็ไม่ได้เลวร้ายถ้าคนไข้คนนั้นไม่ได้มี ภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการใช้ยาในทางกลับกันกลับดีต่อสุขภาพ ในแง่ที่ว่าเมื่อคุณสามารถลดความดันได้ผนังหัวใจก็ไม่ได้รับแรงดันที่มากผนังหัวใจก็จะอยู่กับคุณในระยะยาว นะครับ ถ้าในกรณีที่คุณมาพบแพทย์คุณจะทำอย่างไรในการที่จะบ่งบอกว่า ความดันเราคุมได้ดีในเมื่อเมื่อกี้เราพูดถึง White Coat กับ Masked Hypertension วิธีการง่ายๆก็คือว่าในช่วง1สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่คุณจะมาพบแพทย์เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณวัดความดัน นะครับเช้า ตอนตื่นนอนนะครับ แล้วก็วัดความดันหลังจากคุณรับประทานอาหารเช้าและรับประทานยาไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็วัดความดันช่วงเย็นหลังอาหารเย็นก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้ นะครับนั้นโดยสรุปก็คือว่าก่อนคุณจะมาเจอแพทย์ สมมติเจอแพทย์วันจันทร์หน้าวันจันทร์นี้เลยคุณก็เริ่มวัดความดันวันละ3ครั้งหรืออย่างน้อย2ครั้งเช้ากับเย็น แล้วก็จดด้วยว่าก่อนหรือหลังการรับประทานยาความดันเนี่ยทำติดต่อกัน1สัปดาห์นะครับแล้วก็จดเอกสารนั้นเนี่ยไปพบแพทย์นะครับ ผมอยู่ในวงการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในภาครัฐอยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยมาหลายปีนะครับ ที่คลินิกเนี่ยเรา คนไข้เราประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยประมาณ100คน ตีซะว่าชั่วโมงหนึ่ง30คน นะครับ คุณหมอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ การที่คุณหมอจะต้องเร่งตรวจเพื่อที่จะไปตรวจคนไข้ในช่วงบ่ายต่อ หรือว่าทำกิจกรรมที่สำคัญสำคัญเช่นการผ่าตัดเนี่ย คุณหมอต้องใช้เวลาในการตัดสินใจค่อนข้างรวดเร็ว นะครับ คนไข้หลายๆคนมาบ่นว่าคุณหมอให้เวลาคนไข้น้อย คนไข้หลายๆคนไม่กล้าที่จะถามหมอเลยด้วยซ้ำนะครับ คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ ถ้าคุณคิดว่า คุณอยากได้รับการบริการที่ดีที่สุด แต่ในเวลาที่โรงพยาบาลในประเทศไทยเป็นแบบนี้นะฮะ คนไข้แน่นๆแบบนี้ สิ่งที่คุณทำได้ดีก็คือการเตรียมคำถามมาถามหมอ 2 คือทำการบ้านมาก่อนนะฮะ มาเจอคุณหมอปุ๊บคุณยื่นการบ้านเลยความดันระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ เพราะแบบสิ่งเหล่านี้เราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าระบบในประเทศไทยเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมตัวในการที่จะพบแพทย์นะครับ เราปรับเวลาของแพทย์ไม่ได้ แต่เราปรับเวลาตัวเราเองได้ เราปรับคำถามหรือการเตรียมตัวก่อนพบแพทย์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ในฐานะที่ผมเองก็ต้องดูแลคนไข้ลักษณะนี้เหมือนกัน ต่อมาก็คือว่า ปกติเวลาเราไปโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับ คุณหมอมักจะบอกความดันดี แต่ว่าในปัจจุบันเราพบว่าคำว่าความดันดีคืออะไรครับ ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับ เมื่อไปตรวจแล้วตรวจน้ำตาล ตรวจระดับผลเลือดต่างๆนะครับ จดนะครับ จดข้อมูลนั้นกลับมาเพื่อเป็นสมุดบันทึกสำหรับตัวคุณเองนะครับ เพราะนี้สิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะครับ ในหน่วยบริการที่ผมทำตอนนี้เราก็พยายามที่จะจัดระบบรูปแบบแบบนี้นะครับ เรียกว่าคนไข้ควรจะต้องรู้ข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง ไม่ใช่บ่งบอกว่า ปกติแล้วก็จบไปนะครับ ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปบอกกับแพทย์อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเรื่องของ อาการต่างๆ โดยมากความดันจะส่งผลต่ออาการวูบ อาการเวียน อาการใจสั่นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการตอบ พยาบาลคำตอบแพทย์ว่าอาการปกติ เพราะมันในความชีวิตจริงมันไม่มีอาการปกติเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ยิ่งคุณบอกข้อมูลละเอียดเท่าไหร่นะครับ คุณจะยิ่งได้รับการรักษาที่ดีขึ้น ตามไปด้วยนะครับ คุณหมอคุณพยาบาลคงไม่มีเวลามากพอที่จะซักประวัติโดยละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตามธรรมเนียมแล้วเขาก็จะถามว่าคุณมีอาการอะไรไหม ถ้าคุณมีอาการแล้วคุณไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า คุณก็จะบอกว่าปกตินะครับ คุณก็ได้รับบริการที่อาจจะ เสียโอกาสนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือกระบวนการที่จะต้องเตรียมตัวก่อนมาพบแพทย์นะครับ และสุดท้ายนะครับ จากข้อมูลในประเทศไทยเองเนี่ยคนเป็นความดัน โลหิตสูงเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าสู่กระบวนการโดยการใช้ยาแล้วก็จะระยะยาวนะครับ ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีประวัติครอบครัวเป็นความดันโลหิตสูง ไม่ว่าคุณจะเป็น เบาหวาน ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอ้วน นะครับ โรคต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถามตัวเองนะครับว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือเป็นพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นในบ้าน ด้วยการทานแบบเดียวกันใช้ชีวิตแบบเดียวกัน นะครับ และในข้อมูลในปัจจุบันเราก็พบว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีพันธุกรรมที่ถ่ายทอดต่อกันมาเป็นโรคอ้วนโรคความดัน อย่างไรก็ตามนะครับ พันธุกรรมเหล่านั้นเนี่ย ต้องถามตัวคุณเองว่ามันทำให้คุณ ยอมแพ้ในการที่จะดูแลตัวเองหรือไม่ ผมก็ต้องถามคำนี้นะครับ เพราะหลายๆคนติดว่า พอเป็นพันธุกรรมแล้ว ใช้เป็นพันธุกรรมเป็นข้ออ้างว่าฉันจะต้องอ้วน ฉันจะต้องเป็นโรคต่างๆ แล้วก็โยนความผิดไปให้กับพ่อแม่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพ่อแม่ถ่ายทอดมา การศึกษาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าคุณจะมีพันธุกรรม อย่างไรแล้ว ขาคุณยังเดินได้ การควบคุมอาหารทางปากยังทำได้ เมื่อคุณปรับเปลี่ยนอย่างไรมันก็ต้องดีขึ้น จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของแต่ละคนว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ ในบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของอาหารก็ต้องแก้ที่อาหาร หลายๆคนชอบบอกว่า เพราะฉันไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ พูดไปเรื่อยๆก็ไม่ออกกำลังกายอยู่ดีในบางครั้งเนี่ยปัญหาอยู่ที่การรับประทานอาหารมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มองภาพตามความเป็นจริง แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการปรับอาหารเป็นหลัก อย่าไปโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกาย เนื่องจากชีวิตในปัจจุบันของคนไทย วุ่นวายมากอยู่แล้ว การหาเวลาในการออกกำลังกายไม่ได้ง่ายสำหรับหลายๆคนเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์เบื้องต้นในเรื่องของการดูแลความดันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยเชื่อว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ และคนในครอบครัวที่น่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กินอยู่ดีโดยหมอณัฐนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ และใครมีคำถามนะครับ รบกวนถามที่ Facebook หมอนัทโภชนาการนะครับ ซึ่งจะเป็น inbox ส่วนตัวจะทำให้ข้อมูลต่างๆ บางทีมันก็เป็นข้อมูล sensitive ที่ไม่อยากเปิดเผยให้ใครนะครับ ก็ไปถามได้ที่ Facebook นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ